บทพิเศษก่อนลาอ่า
อ่ะคุณแพท แต่ทรัพย์บัวหลวงเนี่ยเราทำเรื่องความรู้ค่อนข้างเยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำต่อก็คือเรื่อง innovation นะ
ใช่เครื่องมือ
นวัตกรรมเครื่องมือนะครับแล้วบอกนักลงทุนว่านักลงทุนต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมก่อน
อ่า
อย่างแรกเลยนะ ความรู้ Market Fundamental Technique
นักทุนก็ถามกลับมาว่าเฮ้ยไม่มีเวลาเฝ้า
อืม อืม
แล้วจะทำยังไง
ก็ต้องใช้ระบบเทรดอัตโนมัติของเรา
อ่า ไอ โอ โก้ จริงๆก็คือเป็นตัวพัฒนาเหมือน
อ่า
อ่าอันนั้นก็เลือกได้
นะครับก็จะเป็นระบบแบบสมบูรณ์แบบเลย
มี robot ส่วนตัวในการเทรดเลยอืม
บริหารเงินให้หมดมี robot ส่วนตัว นะครับเหมือนอ่าผู้ช่วย ด้านเงินทุนของคุณเลยนะครับ
อืม อ่ะมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ผม
สุดท้าย
ผมว่าสำคัญนะ
สำคัญมาก
ให้เลยสมมติเล่นสิบครั้งคุณชนะกี่ครั้ง
อันนี้วัดให้เลย
อ่า
ถูกต้องอ่า
อ่าเขาเรียก winning chance
winning chance นะครับ
อ่า
อย่างที่สองอย่างที่สองเวลาคุณขาดทุนเนี่ยคุณ stop loss ได้หรือเปล่า
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเราจะวัดค่าเราเรียกว่า risk to reward ถ้าเกิดคุณขาดทุนทุก สิบเปอร์เซ็นต์
ที่เราที่เราเห็นเนี่ยไม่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 ใช่เขาซื้อขายไม่ไม่เป็นนะสิบครั้งเนี่ยบางทีเขาถูกหกครั้ง
อืม
winning chance สูง
winning chance บางทีสูงนะแต่ปัญหาก็คือไหมเวลากำไรเนี่ยเขาเอากำไรแค่ค่าเฉลี่ยเอากำไรแค่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่เวลาขาดทุนเนี่ยลูกค้ายอมขาดทุน
อ๋อ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ค่าเฉลี่ยนะ
โอ้โห
นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าเล่นเท่าไหร่ก็เจ๊ง
อ่าเพราะเวลาโดนโดนลึก
ถูกไหม
อืม
กำไรกำไรนิดเดียวอืม
ใช่นั้นตัวเนี้ยมันก็จะมาช่วยพอคุณเห็นว่าเฮ้ยคุณ let profit run ไม่เป็นเนี่ยคุณอาจจะเอา iAlgo มาช่วยกันในการ let profit run
อ่ามาปรับความคิด
อ่า
อ่าหรือ
หน่อยปรับจังหวะตัวเองหน่อย
หรือถ้าคุณ stop loss เนี่ยคุณคุณ stop loss ไม่เป็นเนี่ยคุณปล่อยให้ขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณเอา iAlgo มาช่วยในการ stop loss
อืม
อ่าคือตรงเนี้ยก็จะช่วยท่านได้นะครับ
อ๋อครบถ้วนนะเพราะว่าบทพิเศษของเราเนี่ยอยากให้นักลงทุนเนี่ยสามารถครบทุกขั้นตอนการลงทุนกับหลักทรัพย์บัวหลวง
ใช่นะครับแล้วก็เนี่ย
อืม
วันนี้ผมว่าเชื่อว่าพ่อแม่ลูกจะเข้าใจกันนะ
อ้าว
<laughs> เออ
โอ้นี่ขนาดตอนนี้นะเป็นตอนพิเศษใช่ไหมเล่นหุ้นแนวสบายได้เครื่องผลิตเงิน
อ่
อ่
น่าติดตาม
า
า
นะว่าตอนต่อไปพวกเราจะทำตอนไหนกันต่อ
มันต้องมันขึ้นนะ
ต้องมันขึ้น
ต้องมันขึ้น
เอ
นะ
ต้องมันขึ้น
อ
อ๋อ
หวังว่าตอนนี้เนี่ยคงจะจูงมือครอบครัวมาเปิดบัญชีเล่นหุ้นกันไปเลย
อ่
อ่
อ่าลงทุนกันไปเลย
า
าเปลี่ยนคุณเป็นนักลงทุน
นะครับงั้นวันนี้
เออ
งั้นวันนี้พวกเราสามคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับ
สวัสดี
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 ครับ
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 บัวหลวง iAlgo ระบบส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นอัตโนมัติ เพื่อให้นักลงทุนสามารถกำหนดเงื่อนไขการซื้อขายได้ด้วยตัวเอง ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือผู้แนะนำการลงทุนของหลักทรัพย์บัวหลวง รองรับการส่งคำสั่งซื้อขายอัตโนมัติแบบมืออาชีพได้ถึง สี่ รูปแบบ หนึ่ง Normal Order สำหรับมือใหม่และมืออาชีพ ส่งคำสั่งซื้อขายตามปกติง่ายสะดวกรวดเร็ว Trailing Stop Order สำหรับมืออาชีพ ส่งคำสั่งซื้อขายแบบยกระดับราคา เพื่อบริหารความเสี่ยงแบบอัตโนมัติ Real Time ตามภาวะตลาด Condition Order สำหรับนักลงทุนจอมวางแผน สร้างระบบส่งคำสั่งจุดซื้อจุดขายตามเงื่อนไขที่วางแผนไว้ Bracket Order สำหรับนักลงทุนมากประสบการณ์กำหนดกรอบราคาซื้อขายตามสัญญาณทางเทคนิค
คนส่วนใหญ่เนี่ยมองตลาดหุ้นเป็นตรงๆนะเป็นบ่อน คนที่มองเป็นบ่อนเราได้บ่อนไง
การลงทุนมันเป็นเรื่องที่ยากหลายคนว่าอย่างนั้น
ซื้อหุ้นปุ๊บลงปั๊บขายหุ้นปุ๊บขึ้นทัน
ลงมาสู่หุ้นมารีบไวที่เรามองคือคุณรีบเรียนมา
Stock มาเนี่ยที่คุณโคมีทั้งที่มาที่เข้ามารู้เนี่ยแต่ว่าจะเป็นการจะได้ที่เรียกว่าหาที่มาก่อน
เขาเรียก winning chance
winning chance นะครับ
อ่า
อย่างที่สองอย่างที่สองเวลาคุณขาดทุนเนี่ยคุณ stop loss ได้หรือเปล่า
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเราจะวัดค่าเราเรียกว่า risk to reward ถ้าเกิดคุณขาดทุนทุกครั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยของการขาดทุนของคุณจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกครั้งที่คุณกำไรคุณได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
คุณอดทนรวยได้มากหรือน้อย
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆโดย ratio แบบนี้เนี่ยคุณต้องหนึ่งต่อสามนะสมมติว่าคุณขาดทุนได้
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องได้กำไรอย่างต่ำเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าแล้วอย่างนี้นักลงทุน วิธีการดูทุกคนที่เปิดพอร์ตกับบัวหลวงเนี่ยจะสามารถดูได้
เข้าไปที่เมนูพอร์ตนะคลิก iTracker เลยแต่เปิดมาแล้วอย่าตกใจ นี่คือสิ่งที่ฉันเทรดมาทั้งหมดหรือเปล่า
อ๋อคือ คือโอ้เปิดมาในแดงโร่เลย
สมุดพกไม่ดี
ฝีมือท่านเอง
ไม่แต่ตรงนี้มันช่วยให้เราสามารถอย่างเราเป็นอาจารย์เนี่ยเราสามารถดูดูดูให้กับลูกค้าได้ลูกศิษย์เนี่ย
ดูพฤติกรรมเลย
อ่า
อืม
ว่าเขาลงทุนเป็นยังไง
อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมติคุณที่ให้ดูสามตัวเมื่อกี้
อ่า
winning chance ใช่ไหมว่าเวลาเล่นสิบครั้งถูกกี่ครั้ง
ครับ อืม
นะครับคือหลายคนบอกโอ้โหหลายคนให้ความสำคัญตรงนี้นะ เล่นจริงๆไม่ไม่ค่อยสำคัญ
ไม่สำคัญไม่สำคัญ
เออจริงๆ winning chance เนี่ยถามว่าเล่นเล่นคือถ้าเอา robot จริงๆที่ที่เราตั้งเนี่ย
ประมาณห้าสิบห้าสิบนะ
แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้ว
อืม
อืม
แต่ส่วนสำคัญเนี่ยมันมีสองส่วนก็คือเวลาเวลาเวลากำไรเนี่ย
ต้องกำไรสุดๆเดี๋ยวฝันไป
คุณ let profit run เป็นไหม
อ่า
ไหม
แล้วเวลาขาดทุนเนี่ยคุณ stop loss เป็นไหม
อืม
ตรงนี้สำคัญกว่า
อ่าผมผมบอกเลยนะอย่างลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยปัญปัญหาเนี่ยที่ที่ที่เราที่เราเห็นเนี่ยไม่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 ใช่เขาซื้อขายไม่ไม่เป็นนะสิบครั้งเนี่ยบางทีเขาถูกหกครั้ง
อืม
ผิด
winning chance สูง
winning chance บางทีสูงนะแต่ปัญหาก็คือไหมเวลากำไรเนี่ยเขาเอากำไรแค่ค่าเฉลี่ยเอากำไรแค่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่เวลาขาดทุนเนี่ยลูกค้ายอมขาดทุน
อ๋อ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ค่าเฉลี่ยนะ
โอ้โห
นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าเล่นเท่าไหร่ก็เจ๊ง
อ่าเพราะเวลาโดนโดนลึก
ถูกไหม
อืม
กำไรกำไรนิดเดียวอืม
ใช่นั้นตัวเนี้ยมันก็จะมาช่วยพอคุณเห็นว่าเฮ้ยคุณ let profit run ไม่เป็นเนี่ยคุณอาจจะเอา iAlgo มาช่วยกันในการ let profit run
อามาปรับความคิด
อ่า
อ่าหรือ
หน่อยปรับจังหวะตัวเองหน่อย
หรือถ้าคุณ stop loss เนี่ยคุณคุณ stop loss ไม่เป็นเนี่ยคุณปล่อยให้ขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณเอา iAlgo มาช่วยในการ stop loss
อืม
อ่าคือตรงเนี้ยก็จะช่วยท่านได้นะครับ
อ๋อครบถ้วนนะเพราะว่าบทพิเศษของเราเนี่ยอยากให้นักลงทุนเนี่ยสามารถครบทุกขั้นตอนการลงทุนกับหลักทรัพย์บัวหลวง
ใช่นะครับแล้วก็เนี่ย
อ๋อ
วันนี้ผมว่าเชื่อว่าพ่อแม่ลูกจะเข้าใจกันนะ <laughs> เ
อ้าว
โอ้นี่ขนาดตอนนี้นะเป็นตอนพิเศษใช่ไหมเล่นหุ้นแนวสบายได้เครื่องผลิตเงิน
ออ อ่
อ่
น่าติดตาม
า
า
นะว่าตอนต่อไปพวกเราจะทำตอนไหนกันต่อ
มันต้องมันขึ้นนะ
ต้องมันขึ้น
ต้องมันขึ้น
เอ
นะ
ต้องมันขึ้นหวัง
อ
อ๋อ
ว่าตอนนี้เนี่ยคงจะจูงมือครอบครัวมาเปิดบัญชีเล่นหุ้นกันไปเลย
อ่
อ่
อ่าลงทุนกันไปเลย
า นะครับงั้นวันนี้
าเปลี่ยนคุณเป็นนักลงทุน
เออ
งั้นวันนี้พวกเราสามคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับ
สวัสดี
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 ครับ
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 บัวหลวง iAlgo ระบบส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นอัตโนมัติ เพื่อให้นักลงทุนสามารถกำหนดเงื่อนไขการซื้อขายได้ด้วยตัวเอง ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือผู้แนะนำการลงทุนของหลักทรัพย์บัวหลวง รองรับการส่งคำสั่งซื้อขายอัตโนมัติแบบมืออาชีพได้ถึง สี่ รูปแบบ หนึ่ง Normal Order สำหรับมือใหม่และมืออาชีพ ส่งคำสั่งซื้อขายตามปกติง่ายสะดวกรวดเร็ว Trailing Stop Order สำหรับมืออาชีพ ส่งคำสั่งซื้อขายแบบยกระดับราคา เพื่อบริหารความเสี่ยงแบบอัตโนมัติ Real Time ตามภาวะตลาด Condition Order สำหรับนักลงทุนจอมวางแผน สร้างระบบส่งคำสั่งจุดซื้อจุดขายตามเงื่อนไขที่วางแผนไว้ Bracket Order สำหรับนักลงทุนมากประสบการณ์กำหนดกรอบราคาซื้อขายตามสัญญาณทางเทคนิค
คนส่วนใหญ่เนี่ยมองตลาดหุ้นเป็นตรงๆนะเป็นบ่อน คนที่มองเป็นบ่อนเราได้บ่อนไง
การลงทุนมันเป็นเรื่องที่ยากหลายคนว่าอย่างนั้น
ซื้อหุ้นปุ๊บลงปั๊บขายหุ้นปุ๊บหุ้นขึ้นทันที
นักลงทุนที่เข้ามาสู่ตลาดหุ้นเนี่ยมักจะรีบรวย สิ่งที่เรามองคือคุณควรจะรีบเรียนมากกว่า
Stock Master เนี่ยจะทำให้คุณมีทั้งโค้ชมีทั้งครูที่จะมาสอน คนที่เข้ามาเรียนรู้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจะเป็นประสบการณ์ที่คุณจะได้อย่างที่เรียกว่าหาที่ไหนไม่ได้มาก่อน